สรุปข่าวเชียงแมนยูโกประจำวันที่ 4 เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิ่งนี้ขอเสนออะไรยังไงฌอนไรท์มองสิงห์ชั่งใจเอาไม่เอาซานโชในครั้งนี้กันแน่ เมื่องานนี้ทางด้านของฌอนไรท์นะฮะฟิลิปอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษมองว่าเชลซีมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของเจดอนซานโชเช่นกัน หากมองถึงศักยภาพที่เคยแสดงให้เห็นในอดีตในครั้งนี้ โดยสิงห์บลูยืมตัวจากซานโชมาจากทางด้านของฝั่งแมนยูพ่วงออปชั่นซื้อขาดในราคา 20-25 ล้านปอนด์แต่ว่าด้วยผลงานที่น่าผิดหวังในช่วงที่ผ่านมาทำให้ทีมชั่งใจในการส่งตัวกลับทัพปีศาจแดง แม้ว่าจะต้องเสียเงินค่าฉีกสัญญาดังกล่าวเนี่ยในราคา 5 ล้านปอนด์ก็ตามทีเมื่อถูกถามว่าเขาจะคว้าตัวซานโชมาร่วมทีมถาวรในครั้งนี้ หรือยอมจ่ายเงินชดเชยและก็ปล่อยไปกับแมนยูทางไบรท์ฟิลิปกล่าวบอกว่าดูเหมือนว่าเชลซีจะซื้อศักยภาพและก็สิ่งที่ผู้เล่นคนอื่นอาจจะกลายเป็นก็เป็นได้ เราทุกคนเองก็รู้ถึงศักยภาพของเจดอนซานโช ถ้าเชลซีทำงานในแนวทางของตนเองนะ พวกเขาก็คงจะเซ็นสัญญาด้วย เพราะพวกเขารู้ดีนะว่าซานโชทำอะไรได้บ้าง และพวกเขาก็เคยได้เห็นมันมาแล้ว แต่ผมคิดว่าสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยในตอนนี้ ก็คือเขาไม่ใช่แค่ยิงไม่ได้เท่านั้น แต่เขายังคงสร้างโอกาสในการทำประตูได้ไม่มากมายพอ ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย กับโคพาเมอร์ล่ะ เขาเล่นได้ไม่ดีนัก แต่เขาก็ยังคงสร้างโอกาสในการทำประตูให้กับทีมได้มากถึง 45 ครั้ง คุณรู้ใช่ไหมว่าผมหมายถึงอะไร คุณอาจจะเล่นไม่ดีแต่ก็ยังคงทำบางสิ่งได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่สำหรับตอนนี้แล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที มันไม่เกิดขึ้น ซานโชก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ในขณะนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ซานโชผู้ที่ถูกทุกคนเขี่ยทิ้งซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทางด้านของฝั่งแมนยูนะฮะสนใจปิเอโร อินกาปิเอกองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งก็มีราคาในการปล่อยตัวอยู่ที่ 12 ล้านปอนด์ในขณะนี้ โดยทางด้านของฝั่งแมนยูกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของปิเอโร อินกาปิเอกองหลังดาวรุ่งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังจากที่นักเตะรายนี้ได้แสดงผลงานที่น่าประทับใจในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งก็ทำให้เขานั้นกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของทีม จากหน้าของฝั่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลเวอร์คูเซ่นซึ่งเป็นแกกองหลังที่มีสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง และก็มีความนะฮะเขาเรียกว่าความสามารถในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม ถูกประเมินว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีอนาคตไกลในยุโรป โดยเฉพาะในด้านการป้องกันและที่สามารถช่วยป้องกันทีมให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เขายังคงมีคุณสมบัติในการเล่นกับบอลในแนวรับได้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่แมนยูเองนั้นต้องการในการเสริมทัพเพื่อจะปรับปรุงเกมรับ โดยการที่เขามีมาตรการในการปล่อยตัวอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านปอนด์เป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่ต้องการจะปล่อยตัวนักเตะคนนี้ออกไปง่ายๆในขณะนี้ แต่ก็ยังคงเปิดโอกาสให้กับสโมสรที่พร้อมที่จะจ่ายเงินตามราคาที่ตั้งเอาไว้ หากว่าแมนยูตัดสินใจที่จะยื่นข้อเสนอในครั้งนี้ โดยมีการรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดตามฟอร์มการเล่นของเขาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในเกมที่ทีมของเอริกเทนฮากต้องการในการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ เพื่อจะแข่งขันระดับที่สูงสุดทั้งในพรีเมียร์ลีกและการแข่งขันระดับยุโรป ซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าการมีปิเอโร อินกาปิเออาจจะช่วยให้การป้องกันของแมนยูนั้นมีความแข็งแกร่งและก็มั่นคงมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการย้ายทีมของปิเอโร อินกาปิเอยังขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยรวมถึงความพร้อมในการเจรจาของทั้งสองสโมสร และความเต็มใจของนักเตะในการที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งถือเป็นการตัดสินใจสำคัญในการเดินหน้าเสริมทัพของทางด้านของฝั่งแมนยูในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเวลานี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับ จะเอายังไงกันดี ต้องรอดูกันต่อไปนะ ตลาดซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอดีตดาวรุ่งผีเคยคิดจะแขวนสตั๊ดในครั้งนี้เช่นกันนะ โดยงานนี้ทางด้านของแบรนดอนวินเรียนนะฮะอดีตดาวรุ่งของฝั่งแมนยูเองนั้น ยอมรับบอกว่ารู้สึกเจ็บปวดใจ เมื่อต้องดูฟุตบอลในตอนนี้ หลังไม่ได้อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ซึ่งได้รับอนาคตไกลถูกทางด้านของปีศาจแดงปล่อยตัว หลังจบฤดูกาล 2023 เมื่อสัญญาของเขาหมดลงนะฮะ และก็กลายเป็นผู้เล่นที่ไร้สังกัด โดยกองหลังในวัย 24 ปีลงสนามครั้งสุดท้าย ช่วงเดือนธันวาคม 2023 ช่วงที่ยืมตัวไปอยู่กับทางด้านของอิปสวิชทาวน์ โดยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาวินเรียนก็รับสารภาพข้อหาขับรถโดยประมาท โดยถูกจับได้ในช่วงเดือนสิงหาคม 2023 ขณะขับรถด้วยความเร็วเกือบ 100 ไมล์ต่อชั่วโมง ก่อนที่รถของเขาจะชนกับป้ายโฆษณาในครั้งนี้ ผมเนี่ยเข้าสู่โหมดที่ไม่สนใจอะไรเลยนะ วินเรียนได้กล่าวในพอดแคสต์ Forecast ของเบรนท์ฟอสเตอร์ ผมอยู่ในโหมดที่ไม่สนใจนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้น พวกเขาครอบครัวและเพื่อนๆอยากจะให้ผมกลับไปเล่นฟุตบอล แต่พวกเขารู้ว่าผมเนี่ยหมดไฟไปแล้ว การดูฟุตบอลตอนนี้ทำให้ผมเจ็บปวดใจ เพราะผมแค่อยากจะอยู่ที่นั่น ผมแค่อยากจะเล่นมัน ผมคิดถึงการอยู่ในทีม บนรถโค้ช เดินทางไปดูเกม กินข้าวด้วยกัน และก็ทำอะไรต่างๆด้วยกัน วินเรียนยอมรับแต่ว่ารู้สึกเหมือนถูกบังคับให้แขวนสตั๊ดหากว่าไม่ได้พักการเล่นฟุตบอลตั้งแต่ออกจากตั้งของฝั่งแมนยู ผมเองไม่มีความสุขที่ต้องไปพักหนึ่งฤดูกาล แต่ผมก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องพัก ผมแค่ไม่รู้นะว่าจะพักนานแค่ไหน เมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้ ผมไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้น ถ้าผมไม่ได้พัก แข้งวัย10 ปีรายนี้ก็ได้กล่าว โดยวินเรียนนั้นเติบโตจากอะคาเดมี่ของทัพปีศาจแดง และก็เปิดตัวครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของโอเร่ กุนนาร์ โซลชาในปี 2019 แต่ว่าไม่สามารถยึดตัวจริงได้ ก่อนจะถูกปล่อยให้กับนอริชซิตี้และก็อีสวิชทาวน์ยืมตัวไปใช้งาน ซึ่งภายใต้คณะของคีแรนแมคแคนนาที่อิปสวิชทาวน์อดีตโค้ชของทัพผีแดงก็ตัดสินใจ ส่งวินเรียนกลับสโมสรแม้หลังจะเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติก็ตามทีผมมีปัญหานอกสนามนิดหน่อยในช่วงปลายปีเขาแมคคาน่านั้นบอกว่าจัดการตัวเองให้เรียบร้อยและกลับมาเป็นแบรนดอนคนเดิมเมื่อผมกลับมาที่แมนเชสเตอร์สิ่งต่างๆนอกสนามก็แย่ลงไปด้วยปัญหาครอบครัวและก็เพื่อนทางนี้วินเรียนจะถูกตัดสินโทษคดีขับรถประมาทวันที่ 9 พฤษภาคมที่ศาลเชสเตอร์คราวและก็สุ่มเสี่ยงต่อการถูกจำคุกสูงถึง 2 ปีเลยนะโอ้โหเรียกว่านะครับผมงานนี้อนาคตดับวูบเลยนะกับเรื่องของการขับรถโดยประมาทกับเจ้าหนูแบรนดอนวินเรียนคนนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าเขาจะเป็นเช่นไรกับการกลับมาอีกครั้งของเขา เรามาดูข่าวต่อมากันครับดาวดังเปรี้ยงหลังจากที่ออกจากแมนยูในครั้งนี้อย่างนั้นเหรอเมื่อมาคับแรดฟอร์ดทำได้เพียงแค่ 7 ประตูจากการลงเล่น 19 นัดให้กับทางของฝั่งแมนยูในฤดูกาลนี้แต่ที่อาร์เซนอลวิลล่าเขาคนนี้ต้องลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้นถึงจะยิงได้ถึง 3 ประตูโดยขยันป้องกันมากขึ้นหลังจากที่ออกจากทางของฝั่งแมนยูในครั้งนี้สถิติดังกล่าวไม่เพียงพอที่จะสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งของแรดฟอร์ดนับตั้งแต่ที่เขาออกจากคณะของฝั่งแมนยูไปและก็ย้ายไปที่แอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมนัดที่ 2 ของแอสตันวิลล่าพบกับบรรดาของอีสวิชทาวน์เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์แรดฟอร์ดทำให้บรรดาแฟนบอลปีศาจแดงต้องโกรธเคืองเพราะเขาเปลี่ยนด้านของทัศนคติในการเล่นไปอย่างสิ้นเชิงแมตช์นั้นเขาถูกส่งลงสนามตั้งแต่ครึ่งหลังแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรหรือว่าทำประตูหรือแอสซิสต์ใดๆเลยนะแต่ว่าฮูสกอร์ยังจัดอันดับแรดฟอร์ดให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดนั้นเฉยเลยซึ่งในเวลาเพียงแค่ 45 นาทีที่อยู่บนสนามแรดฟอร์ดก็สามารถทะลวงแนวรับได้ถึง 3 ครั้งรวมไปถึงการเข้าสกัดอาณาทึ่งอีก 3 ครั้งโดยการต่อสู้บอลไม่เคยเป็นจุดแข็งของแรดฟอร์ดเมื่อเขาเล่นกับพนักของฝั่งแมนยูหรือจะพูดได้ชัดเจนว่ามากกว่านั้นกองหน้าชาวอังกฤษแทบจะไม่เคยถอยลงมาช่วยแนวรับเลยตั้งแต่ที่เขาออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดโดยแรดฟอร์ดเองก็แสดงให้เห็นผลงานที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาในครั้งนี้เรียกว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1 เดือนและการนั่งสำรองประมาณ 5 หรือ 6 ครั้ง ที่แรชฟอร์ดจะได้รับความไว้วางใจจากโค้ชอูไนเอเมรี่อย่างแท้จริงแต่ว่าสตาร์ชาวอังกฤษเองก็ไม่ได้บ่นแต่ว่าพยายามเต็มที่ที่ซ้ำไปส่งผลให้แรชฟอร์ดได้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งเสาหลักของทีมชุดใหม่อย่างเป็นทางการในการแข่งขัน3นัดหลังสุดนี้เขาลงสนามเป็นตัวจริงและก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยการยิงไปถึง3ประตูกับอีก1แอสซิสต์โดยแรชฟอร์ดนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งในดาราหลายคนที่ฉายแสงเจิดจ้าหลังจากที่ออกจากแมนยูนอกจากนี้แล้วในฤดูกาลนี้ผู้เล่นยืมตัวอีกหนึ่งคนของทัพปีศาจแดงก็ทำผลงานได้ดีมากขึ้นนะฮะนั่นคือแอนโทนี โดยในครึ่งแรกของฤดูกาลแอนโทนีทำได้เพียงแค่1ประตูจากการลงสนาม 14 นัดให้กับแมนยู โดย 11 ประตูมาจากม้านั่งสำรอง นับตั้งแต่ที่ย้ายไปที่เรอัลเบติส สตาร์ชาวบราซิเลียนรายนี้ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนะฮะ 12 นัด ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา ยิงได้ถึง 4 ประตู และก็ทำแอสซิสต์อีก 2 ครั้ง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งของแอนโทนีนั้นกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของสตาร์ที่ล้มเหลวกับแมนยู แต่ว่ากลับมาทำผลงานได้ดี หลังจากที่ออกจากแมนยูไปในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ